Help Defeat Willow at Willow's Haunt เราจะต้องไปช่วยกันฆ่า Willow ที่บ้านหลอนของ Willow นะคะ Willow จะอยู่ในจุดที่ mark ไว้หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆกดที่ชื่อ quest เนี่ยมันก็จะมีเครื่องหมายตกใจขึ้นมา อันนี้มันเป็นบ้านของ Willow นะคะ อยู่ทางซ้ายสุดของ map เลย ใส่มาคนเดียวเพื่อให้เพื่อนๆดูให้เห็นเลยว่าเนี่ยถ้ามาคนเดียวก็สามารถทำได้นะ และไม่ต้องมีอาวุธอะไรด้วยก็ได้ ลงมานะคะ ถ้าเจอหิ่งห้อยอย่างนี้อัดไปเลยหนึ่งแล้วหนีออกมาเลยค่ะ ไม่ต้องอยู่รอจนวิลโลตายนะคะ เพราะว่าต้น quest แบบนี้มีคนที่อยู่เยอะอย่างแน่นอน แล้วก็ต้องระวังคนอื่นด้วย เราทำ damage แค่1หน่วยเท่านั้นก็ได้ค่ะ เพื่อนๆจะใช้หิ่งห้อยปลาแบบนี้หรือว่าจะใช้ pickaxe เคาะไปเลย ในกรณีที่เราไม่เจออาวุธอะไรเลย หนีมาแล้วทำอะไรต่อก็ยืนรอความตายของวิลโลได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะต้องมีคนที่เขาคอยแบบไปทำ quest ฆ่าวิลโลจนเสร็จอย่างแน่นอน ต้องมีตี้ที่ลงอ่ะไซมั่นใจ เพราะฉะนั้นนะคะ เนี่ย เรียบร้อยค่ะ Help Defeat Willow ผ่านแล้ว ก็คือว่าใครจะฆ่าก็ได้ขอแค่เราทำ damage 1 หน่วยก็ยังดี หรือว่าถ้าเกิดลงแล้วไม่มีใครมาเลยจะยิงคนเดียวก็ได้เช่นกันค่ะ